นายพงษ์ชิตพลคนรอดอายุ 40 ปี ผู้อำนวยการโรงเรียนวิเชียรมาศ 3 จังหวัดตรัง และนางนิรมนคงรอดอายุ 38 ปี คุณครูแห่งโรงเรียนทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ทั้งสองเป็นพ่อและแม่ของน้องณโม ครอบครัวนี้อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 32/2 หมู่ 4 บ้านเขากอบ ตำบลเขากอบ อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง น้องณโมเริ่มวาดภาพพระพุทธรูป และปั้นดินน้ำมัน เป็นรูปพระพุทธรูปองค์ต่างๆ พร้อมทั้งฝึกเล่นหนังตะลุงมาตั้งแต่อายุ 3 ขวบ ส่วนหนึ่งนั้นมาจากครอบครัวที่ชอบศิลปะวัฒนธรรม โบราณสถาน การไหว้พระสวดมนต์ ซึ่งพ่อของน้องณโม เคยนำนักเรียนไปแข่งขันสวดมนต์ทำนองสรพัญญะ และทำกิจกรรมส่งเสริมผู้เรียนด้านพระพุทธศาสนา จนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศมาแล้วหลายรางวัลเช่นเดียวกับแม่ของณโมที่ชอบแนวเดียวกัน โดยจะพาน้องณโมไปด้วยทุกที่ จึงทำให้น้องซึมซับสิ่งที่ดีงามเหล่านี้ จนกลายมาเป็นความชอบ และหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม จากทั้ง YouTube และคุณครูสอนศิลปะ จนสามารถวาดภาพพระพุทธรูป และปั้นดินน้ำมันได้อย่างคล่องแคล่ว ล่าสุดน้องณโมได้รับรางวัลชนะเลิศ จากการประกวดภาพวาดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ด้านน้องณโมกล่าวว่า ตนเป็นคนที่ชอบพระศิลปะเหล่าล้านช้าง เห็นแล้วรู้สึกชอบและศรัทธา ตอนนี้วาดและปั้นได้ ส่วนความสามารถในการขับหนังตะลุง ยังไม่เคยไปเล่นโชว์ที่ไหนมาก่อน ในอนาคต ฝันอยากจะเป็นเกมเมอร์และวาดภาพต่อโดยการปั้นไม่มีใครสอน ลองปั้นเอง ซึ่งดูจาก YouTube ตั้งแต่ 3 ขวบ ตอนนี้ 9 ขวบแล้ว ปั้นมาเรื่อยๆ และนำผลงานไปโชว์ที่ตลาดชุมทาง ทุกวันนี้พ่อแม่ของน้องณโมยังมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมลูกในสิ่งที่ชอบ เพราะลูกเคยบอกว่าทำแล้วมีความสุข โดยได้นำภาพพระพุทธรูปที่น้องณโมวาด ไปทำเป็นลายสกรีนบนเสื้อยืดคอกลม และคอวีออกจำหน่ายทางเพจ Facebook ที่ชื่อว่าสอนศิลป์กับพิมพ์ไทย แม้เพิ่งจะวางขายได้ไม่กี่วัน แต่ก็เรียกว่าขายได้แล้วกว่า 10 ตัว ส่วนเงินรายได้จะนำไปเป็นทุนการศึกษา และซื้ออุปกรณ์การวาดภาพระบายสี เพื่อให้น้องณโมมีกำลังใจในการสานฝันของตัวเอง ควบคู่ไปกับการได้อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย ให้คงอยู่อย่างยั่งยืน
คุณตาผมก็พาผมไปเที่ยววัดอยู่บ่อยๆครับตอนเย็นก็ จะพาไปเที่ยววัดใกล้บ้านก็พาไปเที่ยววัดหาดสูงครับพอกลับมาก็เกิดความชอบแล้วก็ นำมาปั้นเป็นพระพุทธรูป แล้วก็นำมาต่อเป็นเลโก้บ้างครับ ไม่มีใครสอนครับ ปั้นเองครับ ดูจาก YouTube ครับ ตอนนั้นสักประมาณ3 ขวบครับ พระบางองค์มีเอกลักษณ์ความสวยงามที่คือผมเป็นคนที่ชอบพระศิลปะลาวล้านช้างครับ มันรู้สึก ชอบแล้วก็แบบรู้สึกแบบศรัทธาครับ ก็มาจากที่ตอนนั้นพ่อผม ซื้อหนังตะลุงมาให้ครับ แล้วก็เอามาเล่นกับพ่อผมครับ แล้วก็ พอนานๆเข้าก็เปิดดูจากใน YouTube ครับ แล้วก็ หัด พากย์ครับ พอแล้วลูกจะไหว้บุญคุณพระพุทธตั้งพระธรรมและพระสงฆ์เดชาบุญคุณงามพระเจ้ามงบันดาลจงเริ่มทวันขึ้นในทางศิลปิน ไอเสียงดังฟังดีพอหน้าบ้านพี่แก้วมาแจ้งเจียวเชิญชมฟังแล้วต้มตะวินไหว้ถึงได้คลิกในวัดว่าพอหน้าโปรจงมาศิลปินนั่งนาโมเอาของเราจงรุ่งเรือง
Run for Life 2023 by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life 2023 by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกัน 15 ตุลาคมนี้